เย็นนะครับขอเชิญนั่งเถอะนะครับ
อย่าเพิ่งเปิดตัวครับ
โอ้โหพี่อูเราครับโดนกันติดเลยฮะมือปืนฮะ
หมดเวลาชัดพร้อมนะครับ
ลูก
การของ
เรียบร้อย
นี้ไม่ดูเวลาครับ
บอลนะครับ
มือปืนครับพี่อูเราครับโดนกันติดขนาดนี้ ยิงไม่ออกเลย
เอาแล้วครับ เพชรบุรีจะหนีห่างออกได้ไหมครับหนีห่างฮะ
2 3
นี่คือสิ่งที่ต้องการครับ
นี่แหละครับ 43-39 ครับ
ไอ้ที่ยิงโล่งๆไม่ลงเลยฮะแม่ต้องรอคนมากันนั่นเองฮะ
โอ้โห มันต้องมีคนกันสักหน่อยแล้วเนี่ย
ใช่ครับแม่มาถึงจะมาตาม
พิษนะครับ
ลูกนี้วิทย์ว่าไงวิทย์ลูกนี้เข้าไหม
ใช่ครับ เอาสิครับ ไม่ได้ครับ
และโอ้ยกมือปฏิเสธครับ แต่มีอะไรเกิดขึ้นครับลูกนี้เป่า
มา
rebound มาให้กับ เจ้าเนตครับลูกนี้โนลูกพาร์คมาที่อับนาน อับนานมาที่29ครับ29ส่งคืนอับนานอับนานเอาไหมรับมาลูกนี้สเต็ปหมุนหนึ่งทีเฟ่เว่
โอ้ย ขาซ้าย
ขอเวลานอกครับ
เอาแล้ว
ใช่ครับ
เอาครับตอนนี้เป็นฝ่ายของบัตเตอร์ฮูดที่โดนนำบ้างนะฮะ แม่จี้มาแล้วครับผม นี่ครับตรงนี้ที่โจไดวานครับ
ไอ้ยา
ไปแล้วอันนี้ก็โจไดพานเช่นเดียวกันแล้วมาแล้วลูกนี้โจว่าไงโจให้ส่งให้วิทย์ลูกนี้จบหนึ่งที่และ ยิง ลงไหมไม่ลงโอ้โหกระชอกออกครับ
ไปครับ
อัพงาน rebound ได้ลูกนี้ไปแล้ว 2-2และกี้ฟาว
โอ้โห ปืนยาวครับสอง เรียบร้อย แม่ลึกๆผมคิดว่านะฮะ จังหวะเมื่อกี้น่าจะ แม่มีความตั้งใจกันติดเข้าไปครับ
22 ฟาวนะครับ บาทวุฒิขอเป็นตัวนะครับโดยพี่เจมส์แทนพี่อู๋ครับ
ลูกนี้ถ้ากี้ไม่เบรกนะผมว่ามีสแลมอ่ะ
แน่นอนฮะเขาตั้งใจลึกๆนะฮะผมดูทรงนะ
เป็นตัวสองลูกนะครับ
ผมเกือบแล้วเมื่อกี้ครับ เมื่อวานสามยอดโดนดังไป6ลูกครับ
แรงลงนะครับ
เรียบร้อยครับ
โอเคครับอัพนานลูกแรกไปแล้วครับลูกที่สองว่ายังไง อุ้ยเฮียทำไมขนาดนั้นวะ
เหลือสองลงนะครับเก็บได้ครับ
โอ้โห เหตุตรงทายลงก็ลงไม่ลงก็คือไม่ลงครับทายถูกทุกครั้งเลยครับ เอาครับเกมบุกเป็นของบัตเตอร์ฮูดครับ ลำเลียงบอลโดยวิทย์ครับวิทย์ว่ายังไงวิทย์ว่า ยังไงลูกนี้วิทย์เก็บมาที่ส่งให้โจโจหนึ่งที่ jump shot
โอ้โห
โอ้โดนกระสอบโอ้
เรียบร้อย
น่าเสียกว่าตรงนี้ครับ
ก็ rebound พลาดนะครับลูกนี้น่าพลาดนะ
บอลมันอุตส่าห์เข้ามือแล้ว
บอลลื่นหรือเปล่าครับ บอลลื่นเปลี่ยนได้นะครับ
บอลลื่นนะครับเปลี่ยนได้นะฮะ
ได้ครับ
ลูกนี้โจ
เปิดมาสวยครับ
ว่า
แบงเข้าไป
หมุนและ
ไม่ได้
ไม่ลงครับ และเป็นอัพนาน
ไปครับ โอ้โห 3-1 ครับ
3-1ถ้าอัพนานยังเอาก็สุดแล้วครับ หรือส่งมาที่91ครับจิตครับ ไปที่เป่าลูกนี้รอหนึ่งครั้งและจบ
เอา
ลงขนาดนี้
โอ้โห
โอ้
แต่มาส่งวันนี้ยังถือว่าดีนะ
ย
นะครับ น้องๆเชียร์พี่ป๊อป
ไปแล้วครับ กีลูกนี้ว่าไงครับกีลูกนี้ กียึกหนึ่งทียึกสองทีและจำดีกว่า และจานบอกว่า5 ครับ
10 25 ฟาวหนึ่งนะครับ
หมูฟาวไปนะครับลูกนี้ครับ ที่หมูฟาวครับลูกนี้จานบอกครับ
ทีมหมูฟาวไป3แล้วนะครับ
ที่หมูฟาว3 แล้ว
ฟาวทีมไป 3นะครับ
และจะพักเซตที่14วินาทีลูกนี้ส่งมา มือปืนของฝั่งมัทวุฒิว่าอย่างไรส่งที่วิทย์ ยังไงดีครับวิทย์กับอัพนานนี่คือคู่ที่เรียกได้ว่า วิทย์ลูกนี้ลงไม่ลงครับยัง rebound ได้อยู่สำหรับมัทวุฒิครับ แล้วตรงนี้ลูกนี้ส่งให้โจแต่ไม่ได้ครับ
โอ้ โหยาวแล้วครับ
เราว่ายังไงครับลูกอัพนาน
ยังเก็บไว้ได้ครับโอ้โหหลงเลยครับจังหวะนี้
โอ้โห
หลุดไปเลยครับ
หลอกสวยครับลูกนี้
หลอกหลุดเฟรมเลยฮะ
เอาแล้วครับบาทวุฒรอบนี้น่าจะลำบากแล้วโดนแล้ววิ่งเกือบฟาวลงครับ
โอ้โห
นิดเดียวเท่านั้นฮะ90
นักกีฬาเป็นตัวครับ
เป็น เพชรบุรีเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนหมูออกครับเปลี่ยนวิ่งออกครับ
29 ฟาวเป็นตัว3แล้วนะครับ ฟาวทีมก็ครั้งที่4ครับ
อาบน้ำลูกที่หนึ่งครับไม่ใช่โชว์ลูกที่หนึ่งโทษที
ฟาวทีมนะฮะขึ้น4ไปแล้วนะฮะ
อะไรเนี่ย
ธงแดงเตรียมขึ้นธงแดงฮะ
เวลาเท่าไหร่แล้วพี่
4 นาที 22 วินาทีครับ
โอ้โห
สู้กันอีกยาวๆ
เป็นไปได้นะครับ 40-48
ขึ้นแท่นเลยขึ้นแท่น
ไปแล้วอัพมาลูกนี้โอ้
โอ้โหดูการทิ้วครับ
วางซ้ายสวยๆเลยครับ
ย
ก้าวสองทีปั๊มอีกทีหนึ่งถึงห่วงเลยฮะ
แล้วกี้ครับ โยกี้พิซซ่าว่าไงลูกนี้โยกี้พิซซ่าเลี้ยงไปจ่ายมาที่มุมนอกครับลูกนี้2คะแนน ไม่มาครับแต่ว่าโจยังได้อยู่โจมาที่กี้กี้ว่าไงกี้ลูกนี้ชุดและไม่ลงครับรีบไปนิดนึง
โอ้โหหอกยังหนีอยู่ครับ ฟอร์เตอร์ลูกนี้ เอาครับทำงานเก็บไว้ได้ไปแล้วครับ
2-2ครับลูกนี้ส่งไม่เป่าเป้า3คะแนน
โอ้โห มาแล้ว
โอ้โห
โอ้ยิงไปอีกแล้วครับ มา3-4 ครับ
โอ้โห
มีไป13 แต้มแล้วครับ
อะไรครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยลูกนี้จูนว่าไงแล้วกี้ว่ายังไงกี้ส่งให้โจว่า
เป็น
91ครับอีกแล้วครับ 91ครับ
91ฟาวนะครับ
ฝั่งนี้ของเวลานอกครับผม
เพชรบุรีขอเวลานอกครับ
ออกเป็นโจครับโจเป็นคนชูดครับ ผมไปยืนข้างเขามาแล้วนะครับตัวเท่าหัวไหล่เขาเลย มาแล้วครับลูกแรกยิงลงไป
ลูกแรกลงนะครับ นี่นะครับบรรยากาศงานวัดครับพี่บอยครับ ลูกสอง
ลูกสองไม่ลงครับ ลูกนี้อัพนานว่ายังไง อัพนานเอาไหมอัพนานบอกว่าจ่ายมาตรงนี้ดีกว่ายัดมาตรงกลางอัพนานได้อีกแล้ว
โอ้
เอาครับน้องไม้ครับ
มาส่งไม้ครับลูกนี้สวยมากครับ
มาก็โชว์เลยฮะน้องไม้
ถามกลับมาแล้วครับลูกนี้ถามว่าไงถามลูกนี้เป็นคิกบอลครับ
หาจับบอลครับไม่ได้ครับ
ตรงนี้ถามส่งให้กี้ครับกี้พักอกครับลูกนี้ กี้พักอกรับบอลครับ ลูกนี้จู
โอ้ต้องตามมาหน่อยฮะ
นว่า ไง
เสียจังหวะไปนิดนึง
เดี๋ยวแต่วิทย์
เอาเลยฮะไปแล้วครับอัพน้ำครับ
มาแล้วครับ 1-1ครับโจกับโอ้โห
ร้อนความสั่นสะเทือนครับหอบไปเลยฮะ
โอ้โห
ดู
สูงก็วัดครับ
วัด โชว์พลังขาครับ ไอ้ยา
โอ้ยตำแหน่งเขาเลยนะน้อง
ใช่ฮะ
จูนตำแหน่งเขาเลยเมื่อกี้ครับ และลูกนี้น้องเปาว่ายัง
เอาครับ
ไง ออกแล้วอย่าให้ติดเครื่องครับคน
ไม่อยู่
มา
นี้
สุดไม่อยู่ฮะ
แล้วครับ
อย่าให้เครื่องเขาติดครับ
ออนไฟแล้วครับน้องเปา
โอ้โห ถ้าติดเครื่องเมื่อไหร่นี่งานงอกนะครับผมบอกเลยครับ หรือโจส่งมาที่ถามครับถามว่าไง ถามวัด
ไอ้ยา
อยู่1 ใน 30 วินาทีนะครับ
ตอนนี้อะไรก็เสียไปหมดเลยครับสำหรับ Brotherhood ครับ ต้องเรียกสติต้องเรียกกำลังใจของเพื่อนกลับมาให้ได้ฮะ
1 นาทีครับ 1 นาที 39 วิ นี่เคาน์เตอร์สั่งใช่ไหม
ครับผม และลูกนี้โอ้โหโคตรง่ายเลยสำหรั น้องเป้าโอ้ย
โอ้ยจังหวะนี้ฉุดไม่อยู่จริงๆนะ
1-4 1-5ครับ1-5โอ้นี้ส่งมาที่ทางอีกรอบนึงครับทามว่าไงทามว่าไงทามเล่นเองดีกว่าและไม่ลงครับอับนานดีบาได้ครับ
เริ่มรวนแล้วครับอาการนะ
โดยสะพัดควันนะเข้าใจครับลูกนี้ และลูกนี้อัพนานจ่ายมาด้านนอกให้เป่าเป่า 3 คะแนนโอ้โห
สเต็ปครับ ตายแล้ว
โอ้ โห
โดนจังหวะอย่างนี้
เข้าจังหวะนี้โดนสิครับ
เบอร์ 22ฟาว
โอ้
เบอร์22ฟาวนะครับได้ลูกโทษ3ลูกนะครับ
ลูกนี้น้องเปาเรียกว่าฉลาดยิงมากครับ
ฟาวขณะยิง3แต้มครับโดนลูกโทษ3ลูกครับ
เจอ side step ครับแหม side step น้องชาย
นี่ครับตัวของไทยเครื่องสนามนะครับ
ยิงไปเขายังหลงซึบซับขนาดนั้นนะ คะแนนฟรีโกเนี่ย จะเหลือแล้ว โอ้โห
โอ้ลูกสองไม่ลงครับลูกสุดท้าย
ส่งไม่ได้ครับ
ลูกที่ 3 นะครับ
ครับลูกสุดท้ายครับ
ลูก3ถ้าไม่ลงก็เล่นต่อนะครับ
โอ้โหลงไป2ลูกครับพลาดไป1ครับ ไปแล้วครับ62 ต่อ 41คะแนน ลูกนี้กี้ส่งให้ทามว่าไงทามมาที่ทูนลูกนี้ง่ายๆยังไม่ลงครับ
โอ้ฟอร์
โอ้โห
มปีนี้แม่เริ่มแปลกๆแล้ว
เรียกว่าเพชรบุรียังแข็งแกร่งอยู่ครับยังแน่นอยู่ลูกนี้3-2ยังไม่เอาครับอัพนานลูกนี้ ส่งครับแต่ว่าโดนบล็อกครับลูกนี้ทามมีมาได้ครับส่งให้กี้กี้เอาไง1-3ลูกนี้กี้เอาไหมไม่เอาครับส่งให้ทาม3คะแนนยังไงลูกนี้
โอ้โห
โอ้ ยังได้อยู่ครับตอนนี้เวลาเหลืออยู่ที่
นักกีฬาเปลี่ยนตัวครับ
22 วินาทีนะฮะ
บาตูขอเป็นตัว
เดี๋ยวเปลี่ยนตูนออกครับ
พี่เจมแทนตูนนะครับ
เจมาแทนตูนครับ22 วินาทีครับแต่ว่าช็อตเหลือ14โอเคได้ครับโอ้ลงไปแล้วครับ
ไม่ใช่ครับ
แล้วเวลาตอนนี้อยู่ที่17 วินาทีเท่านั้น
ใช่ครับ15 วิฮะ
มาที่3ครับ
ไม่ถึง10 วิฮะ
สุดท้ายแล้วครับ
10 วินาทีสุดท้ายฮะ
อาบน้ำว่าไงครับลูกนี้3คะแนนไม่ลงครับผม
นะครับ แหม
โอเคครับตอนนี้แต้ม
เวลาการแข่งขัน
เยอะนะ ถือว่าเยอะแล้ว
ต่อไปจะส่งตัวตึงมาครับเต็มที่ครับ เจมส์ครับพี่เจมส์ครับพี่เจมส์ว่าไงลูกนี้พี่เจมส์ส่งให้วิทย์3คะแนนมาหรือไม่
มา
ทักทาย
ฮะมาฮะ
ผมว่านะถ้ากันเพนี้ได้นะกำลังใจวัตถุวุฒิมาแน่นอนนะ
การได้แล้วคืนยิงสามคืนอีกสักลูกนะฮะ
ถ้าลูกนี้กันได้นะผมบอกเลยกำลังใจวัตถุวุฒิมาแน่นอน เป็นขาครับ เอาแล้ว
14 วิครับสต็อป เราต้องมาแข่งกับเตรียมท่าอีกแล้วครับ
เอาแล้วครับ น้ำเลยเนี่ย
นี่นะครับบรรยากาศงานวัดครับ ดูบาสครับ
โอ้โห ครับกันได้ครับลูกนี้และถ้าได้ลูกนี้ผมบอกเลยว่ามันจะ
พอไหมฮะ
เอา
ตีตื้นแล้วนะ
ขอเวลานอกครับยังครับยังครับบอลเริ่มแล้วครับ
เอาครับ แหม มาอีกแล้วครับยศทาม
ทักทายทักทายดีครับทักทายดีครับลูกนี้ทักทายได้ดีครับ ลูกนี้อัพนำ3 คะแนน
โอ้โหไปตามมาครับเก็บพอโอ้
เอาแล้วโอ้
ย แหมเผลอไม่ได้ครับ เติมขึ้นไปแล้ว
ไปแล้วครับน้องทามน้องทามว่าไงลูกนี้ส่งมาที่กี้ กี้บอกว่าเจมส์ไปเลยและวิทย์ครับ คู่นี้แบบ
13
13ครับ
เอาผ่านนะฮะ
ฟาวครับ
เพชรบุรีขอเวลานอกครับ
ขอไว้นอกครับของเพชรบุรีครับ ใช่ครับ
ทุกปีต้องมีแมตช์ทุกสักรายการหนึ่งนะเป็นคู่ฮะ
มาครับเข้าสู่เกมกันต่อครับลูกนี้เป็นบอลของบาตูครับถามว่าไงแล้วเว้ยลูกที่3คะแนน ไม่มา
โอ้
และลูกนี้เปาเป็นได้บอลครับ เปาเจอกับกี้ครับกี้ลูกนี้เอาอยู่ไหมกี้โดนบล็อกไปหนึ่งที่และเจมบล็อกไหมโอ้ยเกือบครับ
โหเกือบไปครับ
และวิท rebound ได้ครับส่งให้กี้ครับ กี้ไปแล้ว กี้ส่งให้เจมส์เจมส์ลูกนี้เข้าไหมและ
โอ้โหในจังหวะนี้ครับ
บอลมันปิ้นออกครับ แหมลูกนี้จานบางผมเรามองไม่ทันนะพี่
นั่นนะพยายามผมก็ชะเง้ออยู่ครับเมื่อกี้นี้ ไวหน้า
อัพนาม
ครับลงจังหวะครับโดนประกบมา
เอาละครับเกมเริ่มเปิดกว้างครับตอนนี้ โอ้ไม่ลงครับ
โอ้โห
บอลเป็นของวิทย์ครับลูกนี้วิทย์ของบาตูฮูดว่าไงครับ โอ้ยครับลูกนี้ยังไม่ฟอครับลูกนี้ส่งให้กี้กี้ว่าไงกี้
เอาแล้วไปฟรีเลยฮะ พี่ขอดวลหน่อยฮะ
ส่งให้ทาม
เอาเท้า
ไปไงครับเกมดำเนินการต่อครับยังไม่มีเสียงนกหวีดจากกรรมการลูกทำ2
ข้าว
คะแนน และอาจารย์เป่าว่า กรรมการติ๊กๆนะครับเมื่อกี้
เอาตรงนี้
มีการเจรจาการเกิดขึ้นของอาจารย์ครับ พี่อย่างนี้พร้อมกันดิ
ไม่ผมกำลัง พยายามจะใช้หูเรดาร์ครับไม่ได้ยินอยู่ดีฮะเดี๋ยวเราเข้าประกาศเองเลย
ว่า ใช่เราว่าอาจารย์จะพูดอะไรกันนะครับและคำตัดสินในครั้งนี้จะเป็นยังไงก็ อยู่ที่สุดแต่แล้วแต่อาจารย์นะครับ
ใช่ครับเมื่อกี้จังหวะได้ยิงเสร็จแล้ววิ่งจะตามไปหรือเปล่าฮะหรือจังหวะ
ใช่ครับใช่ครับมันเป็นจังหวะลงพอดีครับแต่ว่าก็สุดแท้แล้วแต่อาจารย์ครับ
ผมก็ไม่ทันสังเกตนะหรือเขาจะบัง
และอาจารย์บอกว่า
ไม่มีอะไรนะฮะเจ็บตัวฟรีฮะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ โอเคครับต่อครับ
เจ็บตัวฟรีไปฮะ
เอาละครับสุดแท้แล้วแต่อาจารย์ และลูกนี้บอลเป็นของฝั่งเพชรบุรีส่งไปที่22ครับ22ว่าไง
เพชรบุรีครับเอาน้องปอนมา
วน มาตรงกลางวนมาตรงกลางส่งให้อัพนอน ลื่นนิดนึงครับแต่ว่ายังยิงได้อยู่และไม่ลง
โอ้โห
rebound ได้เลยพาม ส่งให้วิทย์ครับวิทย์ลูกนี้เจอศึกหนักครับต้องเจออัพนานครับอัพนานโดนโจบล็อก และบอลเป็นของเพชรบุรีครับ rebound ได้ครับ
เอาเก็บมาส่งให้อัพนาน
กี้ก็ต้องเจอศึกหนักครับกี้ต้องเจอกับโจครับไม่ใช่ กี้ต้องเจอกับน้องเปาครับ กี้บอกว่าอย่าพาผมวิ่งเยอะเลยครับได้โปรด โอ้
ไอ้ยา
ลูกนี้วิทย์เป็นคนฟาวครับ
จังหวะมุดสุดๆเลยฮะ
และผม
แดงเบอร์27ฟาวสกัดกั้นครับ
ครับผม
ลงไซบอลครับ
ครับผม
ฟาวบุคคลครั้งที่2
อ๋อวิทย์ยังฟาวน้อยอยู่นะฮะ ยังไม่เยอะครับ quarter ที่4ฟาวแค่2ครั้งยังถือว่ายังปลอดภัยอยู่ครับ
ดำชูสามแต้ม
โอ้ย
โอ้โหเข้ามาครับ
โหดเกินลูกนี้ไปแล้วทำว้าวไหม
มาแล้วโอ้โหจะโรยทางเนี่ยครับส่งผมเลย
ทำว้าวไหมโอ้
โอ้โหลูกนี้โอ้
ย ลงไป
จังหวะแท็กครับ โอ้
ครับ
ลูกนี้
เบอร์ 33
อัพนานฟาวครับ
ฟาว4นะครับ นับนะครับ
โอ้จังหวะแท็กจากด้านหลังนิดนึงนะ
ครับครับ
ได้ลูกโทษ1ลูก
มีการเปลี่ยนตัวครับ
อับนานฟาวครั้งที่1นะครับ
พี่หมูลงแล้วครับ พี่หมูแทนใครครับ ถือว่านักกีฬาของเพชรบุรีนี่ คือตัวเพชรบุรีโดยแท้จริงเลย
ใช่ครับ
เพชรบุรีมาทั้งทีมครับ ลูกนี้เป็นลูกแถมครับถ้ายิงลงก็ไป3คะแนนเลยครับและไม่ลงครับ แน่ แถมนิดนึงครับ
53-64ครับ
53-64คะแนน ขยับเข้ามาเรื่อยๆครับแต่ว่าลูกนี้เปาว่าไงส่งมาที่
โอ้เน้นๆครับ
29 ลูกใน3คะแนนไม่ลง และเจมส์ดูเราได้ครับ
เอาเลยฮะเอาเลยฮะ
เจมส์ส่งให้กี้ครับ
ถ้าเพลงนี้3คะแนนจะว่าไงฮะเนี่ย ไป
ยังครับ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 โอ้ยยังได้อยู่ครับโจ
ครับ โอ้ย ได้เกี่ยวฟาวครับ
รีบาวได้ครับลูกนี้ส่งให้เจมส์เจมส์ว่าไงเจมส์ว่าไงส่งให้วิทย์
แหมไป
วิทย์ลูกนี้วิทย์ลูกนี้เจอกับอัพนาน วิทย์เจอกับอัพนานส่งให้โจโจลูกนี้
สวยงามมากครับโอ้ จังหวะที่
เหลือหลักเดียวแล้วครับเหลือหลักเดียวแล้ว
แต้มนะครับ 55 64ครับ
เหลือตัวเดียวแล้วครับ 9 แต้มนะครับ
เหลือหลักเดียวแล้วครับ ลูกนี้
อ้าวนกหวีดดังนะครับ
อาจารย์ว่ายังไงครับ2-7ฟาวครับ
เอาบุคคลครั้งที่3นะครับ
อ๋อบุคคล3นะฮะ
เอาทีม2ครับ
ครับผม
ส่งบอลข้างครับใจก่อนครับ
ครับผม แม่ ทุกเม็ดตรงละเอียดครับตอนนี้
ใช่ฮะ เพราะทุกแต้ม
เหลือเวลาประมาณ7 นาทีนะครับ
ตัดสินจังหวะ ถึงจะดูแต้มห่างนะครับแต่พลาดไม่ได้อะผ่อนไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับผ่อนไม่ได้ครับอยู่ดีรันไปยาว3เพนี่ก็ช็อกได้นะ
นั่นนะสิฮะ
และลูกนี้ว่าไงและลูกนี้ และลูกนี้กี้บอกว่ากี้เจอเป่า
เอาไหมฮะโอ้โห
ยังครับไม่ลงครับลูกนี้และออกไปครับ
ขนาดวนบี้ขนาดนี้วิถีลูกยังเป๊ะ
ได้ครับ
ใช่ครับขนาดยิงยากวิธียังตรงเลยครับ
นั่นนะสิฮะ
กิกกี้และพิซซ่าตอนนี้ ตึง น้องทามครับทามส่งให้วิทย์ วิทย์ว่าไงครับวิทย์ส่งมาที่กี้โอ้ยโอ้ย
ไอ้ยา ตามแผนครับ
เอาแล้วครับ กี้โดน offensive foul ครั้งที่2ครับ
22ฟาวนะครับ
อีกกี้เบอร์ กี้ฟาวสี่นะครับ
กี้ฟาว4แล้วเหรอครับ
ครับฟาวทีมก็ รัฐวุฒิขอเป็นตัวครับ
เป็นกี้ออกครับฟาว4ครั้งแล้วต้องเปลี่ยนออกครับ
เห็นนักกีฬาแล้วเป็นแรงบันดาลใจเลยฮะ
และตูนกับเปาก็เจอกันอีกแล้วครับตอนนี้ เอาไม่ครับเปลี่ยนคู่ครับ เปลี่ยนคู่เป็นเจมส์กับเปาครับ และอัพนานกับวิทย์เหมือนเดิมและอัพนาน
โอ้โหขอโดนนะโดนทีฮะ
เอา
ปั่นนะครับ
ลอดขาไปเลยครับ
ส่งไปเตี้ยนิดนึงครับลูกนี้เป็น turnover ของเพชรบุรีครับ
รู้จังหวะเมื่อกี้ครับน้ำไม่เห็นไม่เท่ากันครับที่ลงตัวยาก
ถ้า Brotherhood ทำแต้มใน play นี้นะ ถ้า Brotherhood ทำแต้มใน play นี้นะผมบอกเลยว่า มีจังหวะแน่นอน โอ้โหลูกนี้เสียดายครับยังไม่ได้นะฮะเป็นเพชรบุรีที่ครองบอลอยู่ครับ play นี้สำคัญมากครับ play นี้สำคัญมากครับ
4 นาทีครึ่งครับ
play นี้สำคัญมากผมบอกเลยครับโอ้โหลูกนี้ยังไงครับ
เอาสกัดกั้นครับ
ก้าวไม่ทันนะครับลูกนี้มาเร็วกว่าครับ
เราทีมครับ
หลัง2 นาทีจะได้ครั้งเดียว ต้องหลัง2 นาทีจะได้ครั้ง
ผมก็ตกใจนะว่าพี่เพชรจะขอเวลานอกนะเมื่อกี้ ยังนะพี่
ไม่ใส่ครับส่งมา
เอาละครับลูกนี้2คะแนนไกลๆไม่ลงครับโจริบาได้ครับ
โอ้โห โจนชายครับ
มาแล้
รีบาวปวดหัวไหล่
ว ลูกนี้วิทย์ว่าไงครับ วิทย์บอกว่าตุ้น มาหน่อยตุ้นและลูกนี้ส่งให้ไทม์ ลูกนี้ว่าไง3 วินาทีช้าไปนิดนึงครับถ้าเพื่อนส่งให้เมื่อกี้น่าจะเสร็จแล้ว แอบเสียดายจังหวะไปนิดนึงนะฮะ เสียดายจังหวะไปนิดนึงครับมาครับเข้าสู่เกมกันต่อครับครั้งนี้ครับ สำหรับเพชรบุรีเอาไงครับลูกนี้ เอาลูกนี้เป็นการหลอกครับและลูกนี้ ว่ายังไงหมูลูกนี้เก้า
เบอร์ 7ฟาวสกัดกั้นลูกโทษ2ลูกนะครับ
ฟาวครั้งที่เท่าไหร่ครับฟาวครั้งที่4นะครับโอ้โหใบแดงขึ้นแล้วตอนนี้ใบเหลืองขึ้นแล้วครับอีกใบหนึ่ง
บาเตอร์ฮูดขอเวลานอกครับ บาเตอร์ฮูดขอเวลานอกครับแรกไม่ลงครับ
เอาครับ
ลูกแรกเขาไม่เอานะครับ พี่หมูลูกแรกปฏิเสธไปและลูกที่สองว่ายังไง พี่หมูครับถ้าลงลูกนี้เป็น2หลักนะพี่หมู และพี่หมูไม่เอาครับลูกนี้ยังเป็นหลักเดียวเหมือนเดิมนะครับ
โอ้โห
ไปแล้วลูกนี้วิทย์ไปแล้ววิทย์บอกว่าส่งให้ไทม์ ไทม์ยังไงครับไทม์ส่งให้เจมส์ เจมส์บอกว่าโจ้
โอ้โห
ไม่ได้แล้วลูกนี้ครับ
จังหวะหมุนมาเห็นไม่ทันครับ
เป็น turnover ของ Brotherhood ครับ เวลาก็กระชับเข้าไปเรื่อยๆครับ และเรื่องนี้เปาบอกว่าเราจะเล่นก็ต่อเมื่อเหลือสัก6 วินาทีเราถึงจะเล่นนะครับผมดูแล้วว่ามืออาชีพจะทำอย่างนี้แน่นอนครับ และลูกนี้โอ้โห
โอ้โหฟาวเลยครับทำได้นอนหลับเลยนะ
โอ้โห
ต้องนอนแล้วต้องสลีปแล้วครับลูกนี้ครับมา
ครับ สลีปมาแล้ว
หลับ
แล้ว
นะครับ
ฝันดี
สลีครับ
สลีปนะครับสลีปหน้าตายด้วยนะครับน้องเปาครับ พามสามแต้ม
ลูก ไม่มาครับโอ้โหลูกนี้ก็เหมือนเดิมครับ
มา
ถ้ามืออาชีพต้องเล่นวินาทีที่6ครับ
ใช่ครับดูครับมันจะสลีปอีกไหมตัวนี้ฮะ
โอ้โห
ไปรอแล้วฮะ
เอาแล้วครับลูกนี้มาที่อัพนาน อัพนานบอกว่าเป่าไม่เป่าเป่าเอาเดินดีกว่าและโอ้
โอ้โห สี่ลูก
นี่ขนาดเขายิงได้แบบนี้พี่
บาทวุฒิขอเป็นตัวครับ
ยังใกล้เคียงขนาดนี้
ขนาดยิงข้ามแบบนี้ยังใกล้ขนาดนี้ โอ้โห หมุนตัว3แต้ม
นั่นน่ะสิ
ถ้าลงมานี่แบบโอ้โหยอมพี่
สุดจริงนะถ้างั้นน่ะ
ใช่ครับ เอาละครับบาทวุฒิลูกนี้ต้องมาแล้วครับ
2 นาทีสุดท้ายนะครับ
ใช่ครับลูกนี้ได้ยินเสียงคนกระป๋องจากเบลครับ มาแล้วลูกนี้เอาครับยังไงครับออกหลังครับลูกนี้
ช็อตคล็อกเหลือ4 วินะครับ
4 วินาทีเท่านั้นครับต้องนับแล้วครับลูกนี้นับในใจ
เหลือ2 นาทีนะฮะ
ต้องเบรกเกมนะครับมีผู้เล่นที่เจ็บอยู่ตรงสนามนะครับ ได้เพื่อนกันเองทั้งนั้นนะครับ เราต้องว่าต้องเจอกันอีกหลายสนามครับเพื่อนเรายังมีอีกเทศกาลหลายจังหวัดครับ ทั่วประเทศครับ มันก็เหมือนกับฟุตบอลครับที่เป็นฟุตบอลเดินสายนี่จะเป็นบาสเกตบอลเดินสายเช่นเดียวกันนะครับ65 67-55 คะแนนนะครับ เริ่มทีไปเรื่อยๆเป็นเลข2หลักครับ ผมบอกแล้วว่าน้องเปามาเนี่ย มันไม่ธรรมดาจริง
เขาเลี้ยงคล่องด้วยเนี่ยผมเห็นจังหวะ
พี่เขาครบเครื่อง
basic เขาแน่นอยู่ basic เขาแน่นอยู่แล้วฮะ
เหลือแค่ดังอย่างเดียวเนี่ยน้องเปาเนี่ย
ใช่
โอ้สับกระหลอก
เจอเข้าไปครับนอนอีกแล้วครับ นอนแล้วหน้าตายเหมือนเดิมเลยครับ
น้องทำได้ไงว่าน่าจะตายแล้วสลีปเลยนะ
ใช่หน้าตายไร้อารมณ์มากครับ
โอ้ยเกือบได้แล้วลูก แต่ยังได้อยู่ครับสำหรับ PETCHBURI และลูกนี้ว่ายังไงอัพนานบอกว่ารอดีกว่าครับขอเล่นเวลา shot clock ให้หมดนะครับลูกนี้
เริ่มดึงเกมช้าแล้วนะครับ
ขอใช้เวลาดีกว่าครับ
เดี๋ยวผมเช็คเวลาให้ครับ1 นาทีสุดท้ายฮะ
โอ้ นี่แหละ professional ของแท้ professional นี่ step เลี้ยงเหมือนสเตฟเคอรี่ครับ มาแล้ว1 2 3 3คะแนนไปโอ้
ไกลมากโอ้ยน้ำหนักเป๊ะนะครับ
ย อะไรมันจะขนาดนี้ครับ ยอม นี่นะครับระดับประเทศครับมันเป็นอย่างนี้เลยครับน้อนๆดูไว้ครับน้อนๆนะครับระดับประเทศมันต้องอย่างนี้ครับ หลูนี้โดนแบ็คไกลครับ
เอาละครับเอาละครับ
โอ้ยโอ้ย
เอาละครับ อ้าวไม่โดน รอส่งเพื่อนนะครับ
ตัวกลางนี่ครับเฉยเลยฮะ
เวลาครับ
อะไรวะเนี่ย ไม่อัพนานไม่น่าหลุดเลยนะ
ว่าไงครับ 20วิสุดท้ายครับ น่าจะไม่ทันแล้ว
น่าจะยอมแล้วนะครับสำหรับทีมพัฒนาครับต้องเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ถือว่ามันสุดๆมันจริงๆครับ
จะไม่ ครับผม
ขอบคุณทั้งสองคนครับทั้งสองทีมฮะ
เสียดายนะดังไม่ลงว่ะเฮีย
ไปไหนเฮีย โอเคเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
เฮีย โอ้มันต่างกันว่ะพี่
เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่พิธีการปิดนะครับปิดการแข่งขันนะครับ
ขอยกไม้ให้กับพี่ลิมครับ
โอ้โหพี่ตีสุดยอดเลยว่ะ
เราหมดหน้าที่แล้วฮะ
ผมกลับได้เลยใช่ปะ